สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ UNPACK แกะลอง and Friends เหมือนเดิมค่ะ วันนี้ค่ะเราอยู่ในฉากที่แปลกตาไปหน่อยค่ะแน่นอนค่ะว่าวันนี้เราต้องได้เหงื่อกันแน่ๆ ช่วงนี้ค่ะก็เห็นสาวๆหลายคนนะคะ ก็ฟิตค่ะเข้ายิมออกกำลังกายกันนะคะ ก็เอาเป็นว่าใครๆที่ได้ไปออกกำลังกายกันเนี่ย ถ้าเป็นผู้หญิงแล้วเนี่ย เชื่อว่าจะต้องมีแต่งหน้าไปแบบอย่างน้อยก็ต้องมีคิ้วมีขนตาบ้าง มีแก้มระเรื่ออะไรอย่างนี้ หรือว่าบางคนนะคะ อาจจะไปออกกำลังกายหลังเลิกงาน เพราะฉะนั้นค่ะเราจะต้องการเครื่องสำอางที่มันกันเหงื่อค่ะ ยิ่งกว่ากันน้ำเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ UNPACK แกะลองของเรานะคะ ก็เลยพาสาวๆ มาทดลองเครื่องสำอางกันเหงื่อเหล่านี้กันนี่เองค่ะ
No longer feel good. Romanticize, romanticize.
และวันนี้ค่ะเรามีหนึ่งสาว friend นะคะ ที่จะมาช่วยเราแกะลองนะคะ สาวคนนี้ต้องบอกก่อนว่าทุกๆคนเนี่ยคุ้นหน้าคุ้นตากับเธอดีอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ด้วยเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่านางมัวแต่ไปคลุกอยู่ในยิมนะคะ ได้แก่น้องพีท wonderpeach นั่นเองค่ะ เดี๋ยวมาถามนางกันก่อนว่าช่วงนี้มีเป้าหมายในการออกกำลังกายยังไงบ้าง
คือปกติพี่ก็ออกกำลังกายอยู่แล้วแต่ว่าตอนนี้อยากรู้สึกอยากให้มันการออกกำลังกายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันเราไปเลย
คือนางเนี่ยเวลานางเข้าไปยิมที่บ้านนางเนี่ยทุกคนก็จะบอกว่าชมพู่มาแล้ว
ใช่คือมันเหมือนเป็นแบบอย่างน้อยเนี่ยเราก็มีแรงบันดาลใจของเราเป็นแบบคุณแม่
แน่นอนนะว่ายิมที่ไปเนี่ยก็มีแต่เหล่าชาย
ใช่หล่อชายกล้ามใหญ่
ก็เอาก็ตรงๆแต่งหน้าไปหรือเปล่า
แต่ง
แต่งอะไรบ้าง
ส่วนมากก็คือจะแค่เขียนคิ้วแล้วก็มีปัดขนตาบ้างเล็กน้อย
นะคะ เพราะฉะนั้นก็วันนี้ค่ะเรามีเครื่องสำอางกันเหงื่อเรามีทั้งหมด 6 ตัวนะคะก็มีตั้งแต่รองพื้นนะคะเป็น M.A.C Pro Longwear เขาไม่ได้บอกว่าเขากันเหงื่อแต่เขาบอกว่าเขาเป็น
ค่ะ รองพื้น
Pro Longwear แล้วก็ Waterproof
อืม
ดิฉันได้เคยแต่งไปเล่นสงกรานต์แล้วก็คิดว่าถ้ามาเจอเหงื่อก็น่าจะรอดแล้วมั้ง ตัวนี้พีทไม่ได้ทา พีทโดนตัวนี้ไปค่ะ นั่นก็คือ
ใช่
It Cosmetics นะคะ ก็กำลังจะเข้ามาอยู่เมืองไทยเร็วๆนี้ ตัวนี้ดังมากที่เมืองนอกคือ Bye Bye Under Eye Concealer เป็นไงบ้างใช้ตัวนี้แล้ว
คือตัวเนี้ยตอนที่ลองใช้คือรู้สึกว่าเนื้อเขาแน่นแน่นมากๆแล้วคือแน่นอนว่าเวลาผู้หญิงเราแต่งหน้าอย่างเงี้ยใต้ตามันจะมีปัญหาครีสแบบเป็นริ้วอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าตัวนี้เฮ้ยมันแน่นอยู่พอเซ็ตเลยแป้งอะไรเรียบร้อยก็มันน่าจะทน
ต่อมาค่ะ แป้ง ซึ่งตัวนี้เนี่ยออกมานานแล้วเหมือนกันสักปีกว่า ซึ่งก็คือ Maybelline White Super Fresh นะคะ ก็ตัวนี้เขาบอกเลยว่าดูดซับเหงื่อ
อือฮึ อันนี้พีชใช้อยู่ด้วยนะมีใช้แบบวันทั่วใช่ใช่ก็โอเคแต่ไม่เคยถึงขั้นเข้ายิมต้องมาลอง
อ๋อใช้อยู่แล้วด้วย ต่อไปค่ะ เราก็มาที่งานคิ้วกันบ้าง ตัวนี้คือ Gino McCray นะคะ Auto Eyebrow เอ้ย and Eyeliner ด้วยตอนเขียนก็รู้สึกดีทั้งสีและทั้ง
ไป อือฮึ
texture อีกตัวหนึ่งค่ะ ตัวนี้เขาก็ว่าเมืองนอกดังมาก
อันนี้ไม่ได้ลอง
ตัวนี้คือ Eyeko นะคะ นางบอกเลยว่านางเป็น Sport Waterproof Eyeliner
สำหรับเล่นกีฬาเลย
ซึ่งพี่ก็ใช้ใน Waterline ข้างบน มาที่ตัวสุดท้ายค่ะ ตัวนี้ นี่คือ Maybelline
The False Lash Volum’ Express Waterproof
Maybelline เนี่ยเวลาเขาพูดถึงเรื่องมาสคาร่าเขาก็จะมีชื่อเล่นที่เรียกกันเล็กแบบ
Mascara อ่ะฮะ
ประมาณว่าตัวนี้ก็จะเป็นอ้วนดำอ้วนเหลืองอะไรอย่างนี
อ๋ออ้วนดำใช่ใช่เป็นชื่อเรียก้ตามแพคเกจจิ้งของเขา
อันนี้ก็อาจจะเป็นอ้วนม่วงหรือเปล่า
อ้วนม่วงนะ
เป็นรุ่น Falsies ที่เขาบอกว่าปัดแล้วเหมือนติดขนตาปลอมและที่สำคัญ
อือฮึ
waterproof มาก นี่นะคะก็คือ 6 ตัวค่ะที่เราจะมาลองกันในวันนี้นะคะ ก็แต่งกันมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ไปดูกันดีกว่าว่าถ้าเราออกกำลังกายจริงๆแล้วเนี่ยเหงื่อมาเต็มอะไรมาเต็มแล้วจะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ
จะรอดหรือเปล่า
แต่ว่าวันนี้ค่ะก็บอกว่าจะมาเรียกเหงื่อกันทั้งทีนะคะเราก็ไม่ได้มาแบบงูปลาปลาค่ะ เราก็ต้องมาหาโปรนะคะ วันนี้เราก็เลยมาอยู่ที่เนี่ยอย่างที่เห็นสถานที่แปลกๆอันนี้นะคะ
ยิมกันเลยทีเดียว
ใช่เรามายิมกันรู้หรือเปล่าเราจะมาหาใคร
เฮ้ยเราต้องเป็นเทรนเนอร์ใช่ไหม
เป็นหลายหลายอย่างมากเลยอ่ะ
เป็นทุกอย่าง
อธิบายให้นางไม่ได้จริงๆต้องให้นางมาอธิบายเองนะคะอยู่ไหนเนี่ย
เป็น expert เลยจริงๆโอเค
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ฟ้าใสนะครับ ปัจจุบันทำรายการสอนออกกำลังกาย สอนโภชนาการอยู่ช่อง fitjunction Channel นะครับ
มาหาโปรกันทั้งทีนะคะ ก็มีคนมีข้อข้องใจ
อืม
อืม
มีความอยากบิวร่างกายอยู่เล็กน้อ่ยนะ
ใช
อ่า
ใช่คือตอนนี้
คะ
target ของพีทก็คือ lean เพิ่มขึ้นแล้วก็แบบกล้ามเนื้อผู้หญิงของเราก็หน้าท้องขานิดนึง
อืม อืม อยากได้แบบชมพู่
อ่าใช่อ่าเป็นแบบละกัน
อะไรอย่างงี้ใช่ไหม โอเคเป็นต้นแบบนะครับ ซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยเล่นกล้ามท้องกับขาเนี่ยนะครับเป็นอะไรที่เวลา collab กับผู้หญิง
อ
ขอกันทุกคนเลืยรู้จักคำว่า
ม
Circuit Training ไหม
รู้จักค่ะ
Circuit Training อธิบายให้ท่านผู้ชมฟังคือเป็นการออกกำลังกายเนี่ยเอาท่าหลาย ๆ ท่านะครับเอามาเล่นเรียงกันโดยที่ไม่พักเลยในแต่ละท่านะครับเราก็จะให้สลับกันเล่นความเหนือของ
ไม่พักเลย
Circuit Training เนี่ยก็คือสมมติเล่นท่านี้เสร็จ 10 ครั้งไม่พักต่ออีกท่านึงเลย เราจะเล่น 4 ท่านะครับและระหว่างพักก็จะไม่ให้ยืนนิ่ง
อืม
ๆ ก็จะให้แบบกระโดดไปกระโดดมา
อาจจะเริ่มสาธิตท่ากันก่อนละกันจะได้ทำตามกันได้เนาะโอเคท่า
โอเคได้ครับ
circuit ของเราจะมีอะไรบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวให้ฟ้าใสแนะนำเลย
1คือ squat แน่นอนนะครับ squat เนี่ยเดี๋ยวเราจะค่อยๆเพิ่มไปทีละเซตเซตแรกขอแค่ 5 ครั้งก่อนเอาง่ายๆดีไหมครับก็เหมือนเป็นการ warm up ด้วย squat เนี่ยเราจะเริ่มจากการดึงเอวไปข้างหลังแบบนี้นะครับพอเล่นเสร็จแล้วขึ้นมาหายใจออกลงหายใจเข้าความกว้างของเท้าจะกว้างขนาดไหนก็ได้แล้วแต่เราแต่ขอให้อย่างเดียวคือเข่าไม่หุบแบบนี้อ้อแล้วก็หลังไม่งอนะครับอันนี้คือท่า squat 2หลังจาก squat เสร็จนะครับจะมีท่าที่เป็นท่าใช้ยางเล่นนะครับเขาเรียกว่า side to side นะครับแต่ใช้ยางดึงขาไว้ปุ๊บกลับเข้ามาแบบนี้ทำให้เรา เคลื่อนไหวคล่องตัวขึ้น เริ่มจากการก้าวขาขวาเข้าไปทางนู้นดีมากและขาซ้ายก้าวออกไปดี จากนั้นซ้ายก้าวกลับมา และขวาก้าวกลับดีมาก เป็นจังหวะตามปุ๊บหนึ่ง นะครับสอง สาม ดีมาก สี่อีกทีหนึ่ง ห้าแล้วย่อ โอเค ดีมาก 3 คือท่า oblique twist นะครับ หรือว่าเรียกง่ายๆคือ band twist ทีนี้แขนตรงบล็อกแขนให้ตรงปุ๊บ ดึงเข้าไปหาทางนู้น ลงช้าๆอีกทีหนึ่งค้างไว้ค้างไว้ รู้สึกท้องไหมโอเคนะครับ แล้วก็อีกท่าหนึ่งเรียกว่า cable crunch ก็ได้ หรือว่า band crunch เล่นกล้ามเนื้อ six pack
อือฮึ
ก็จะได้กล้ามเนื้อตรงนี้ firm นะครับ หายใจเข้าลึกๆปุ๊บ ลงหายใจออก ล็อกตรงนี้ไว้นิดนึง ล็อกตรงนี้ไว้ เกร็งเกร็งตรงนี้ ดีมากสี่ท่านี้เสร็จแล้วห้ามพักนะฮะสี่ท่านี้เสร็จแล้วก็จะให้ side to side แบบไม่ต้องใช้ยางอย่างนี้เรื่อยๆ
อือฮึ
จนกว่าอีกคนหนึ่งจะเล่นจบนะครับ แล้วเราก็วนกลับมาเล่นกันใหม่
อ๋อ
กติกาของเราจะง่ายมากนะฮะด้วยความที่ว่าเราจะเล่น Circuit Training นะครับ เราจะทำท่าติดต่อกันเลย แล้วผลัดกันทำทีละคน ในระหว่างที่คนหนึงเล่นอีกคนหนึงพักเนี่ยก็จะมีการขยับตัวไปเรื่อยๆนะครับเพื่อให้มีการ burn ตลอดเวลา เอาเลยหนึ่ง สองลงดีมาก เป็นไงบ้าง
เหนื่อยค่ะเหนื่อยจริงๆคือแบบถ้ามันไม่เยอะนะมีแค่สี่ห้าท่าแต่แบบ
อืม อืม
เฮ้ยมัน burn ขนาดนี้เลยเหรอแค่สองเซตเอง
ใช่แค่2เซตเองนะครับ จริงๆ แล้วเนี่ยการเล่น Circuit Training ไม่ควรเอาซ้ำๆมาเล่นทุกวันอันนี้เป็นข้อผิดพลาดหนึ่งที่หลายคนทำเพราะว่าเราไปดูในอินเทอร์เน็ต เราเจอแค่เซตเดียวเราก็ไปเล่นตามเล่นทุกวันเลย ปัญหาของคนที่เล่นเหมือนกันทุกวันนะครับ คือหนึ่งมันไม่ค่อยพัฒนา เพราะมันจะล้า
อืม
พอมันล้าปุ๊บมันไม่มีเวลาให้ได้พักอะนะเหมือนคนทำงานอะทำงานอาทิตย์ละ7วัน2 ปีนี่ตายพอดี
อืม
นะครับก็ต้องพักด้วยนะฮะก็สำหรับท่าอื่นๆยังไงก็ไปดูได้ที่ Channel FitJunction อันนี้
แต่สำหรับเราเนี่ยจะบอกว่าการทำ circuit เนี่ยที่เมื่อกี้พอพูดขึ้นมาแล้วก็ดีใจเลยเพราะว่าเราเคยเล่นแล้วมันสนุกคือหลายๆคนน่ะเลิกออกกำลังกายไปเพราะว่ามันน่าเบื่อเนาะ
ใช่ น่าเบื่อ
Circuit Training เนี่ยมีข้อดีมากๆคือมัน
มัน
จริงๆ
ก็วันนี้นะคะเราก็ได้รับความรู้แล้วก็เหงื่อมากมายที่เราพิชิตเป้าหมายวันนี้ของเราแล้วนะคะก็ยังไงก็ต้องขอบคุณฟ้าใสแห่ง FitJunction ด้วยนะคะที่วันนี้มาให้ความรู้เยอะแยะมากมายก็ขอบคุณมากค่ะ
ครับผม โอเคขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
เดี๋ยววันนี้ค่ะภารกิจของเรานะคะสองสาวก็ยังไม่สำเร็จค่ะเดี๋ยวเราจะต้องไปดูผลกันว่า makeup กันน้ำที่เราได้ทากันมาตั้งแต่ช่วงบ่ายนั้นตอนนี้เป็นยังไงบ้างแล้วเดี๋ยวไปดูกัน <laughs> อ่ะเป็นไงกันบ้างเมื่อกี้เราได้สำรวจหน้าตัวเองกันแล้วนะคะก็พบว่าเป็นไงคะ
ใช่ คิ้วยังโอเคอยู่
อืม
ขนตายังเด้งอยู่แต่ว่าสภาพหน้าโดยรวมนี่คือมันมาก <laughs> มันมากรวมถึงแบบใต้ตายังมันปกติพี่แบบถ้าเซ็ตแป้งเราใต้ตาจะไม่ค่อยมันอะไรที่ทาอยู่บนหน้ารู้สึกว่าจะเริ่มหลุด
อืมอืม อืม คือแต่มองหน้าน้องก็รู้สึกว่าจริงด้วยหน้าเขาไม่ได้แบบเปียกเหงื่อนะแต่ว่าหน้ามัน
มันใช่
ก็สำหรับไอเนี่ยจริงๆก็คิดเหมือนกันว่าคิ้วอยู่คิ้วแบบคิ้วเหมือนเดิมเลย
ใช
แล้วก็ขนตาข้างบนน่ะยังตั้งอยู่แต่ว่าใต้ตามีเลอะๆซึ่งน่าจะเป็นเพราะอายไลเนอร์ก็อ่ะมาพูดกันเป็นตัวๆซึ่งอ่ะตัวนี้พีทไม่ได้ใช้นะคะนี่คือ
่
MAC Pro Longwear ที่เป็นตัวรองพื้นเดี๋ยวลองซับดูนะว่าหลุดไหม ไม่ได้มีเป็นคราบแต่ว่ามีหลุดติดออกมาบ้างเหมือนกัน อย่างที่บอกแหละว่าตัวนี้เคยใช้ไปเล่นสงกรานต์แล้ว
อือฮึ
ก็อยู่ได้อยู่นะคะแต่ว่าพอโดนเหงื่อเยอะๆมันก็อาจจะมีบางจุด
อาจจะเพราะว่ามันมีความมันด้วยหรือเปล่าเพราะว่าถ้าน้ำอย่างเดียวอะว่าน้ำอย่างเดียวบางทีมันไม่ได้ละลายแต่ว่าถ้ามีความมันแบบมี
หลุดลอกไปบ้าง น่าจะเป็นอย่างนั้น
oil ขึ้นมาอย่างเงี้ยมันอาจจะมีอาการนิดนึง
ตัวนี้ค่ะคือจริงๆก็จริงๆวันธรรมดาก็พอใช้ได้อยู่เนาะเนื้อมันก็โอเคก็ราคา
อืมอืม
1,800 บาทนะคะที่เคาน์เตอร์แม็กตัวนี้น้องไม่ได้ใช้เพราะฉะนั้นเราจะให้ดาวไปเลยตัวนี้นะคะให้4ดาว
อืมอืม น่า
ตัวต่อไปนะคะก็เป็นคอนซีลเลอร์ของ IT Cosmetics อย่างที่บอกว่าเดี๋ยวก็ใกล้ๆจะเข้ามาขายเมืองไทยแหละคือเจ้า
อือหือ
Bye Bye Under Eye Concealer เขาบอกว่าเป็น
อืม
Full Coverage Waterproof
คืออันเนี้ยพี่ใช้สำหรับใต้ตาแล้วก็มีข้างจมูก แต่เท่าที่ดูข้างจมูกก็ไม่เหลืออะไรแล้วไหมอะ
หลุด
ใช่ไหมใต้ตาก็เริ่มคล้ำกลับเหมือนเดิมแล้ว ก็เลยรู้สึกว่ามันอาจจะไม่เหมาะกับอากาศบ้านเราหรือเปล่า
จริง คือ Under Eye เราอะไม่ได้มีปัญหาอะไรมากเท่าไหร่แต่ว่ารอยต่างๆที่แอบเอามาแตะปิดไว้อะก็สวัสดีจ้า
แต่ของน้องอะ อื
<laughs> โผล่กลับมาแล้วนะคะน้องตัวนี้นะคะราคาไทยยังไม่ออกแต่ว่าเมืองนอกขาย24เหรียญตีเป็นไทยก็สัก 700-800 อะไรอย่างนี้นะคะเดี๋ยวเราให้คะแนนกันดีกว่า1
มมาแล้ว 800 900 อืม
2 3แล้วยื่นไปที่กล้อง1 2 3โอ้ย
โอเค
อ่ะตัวต่อไปค่ะ
มา
Maybelline White Super Fresh นะคะ ตัวนี้ที่เขาเคลมว่าดูดซับเหงื่อได้
ของหนูอะคือไม่เป็นคราบนะเหงื่อออกแป้งมันก็หายไปมีหายไปมีหลุดไปบ้างแต่ไม่เป็นคราบไหลออกมา
พี่ก็คิดว่าบนหน้าพี่เนี่ยโอเคไม่เป็นคราบ แล้วก็ยังค่อนข้างอยู่
ยังมีอยู่
ราคาน่าจะ245 บาท
ใช่ใช่ประมาณนั้น
49 บาทแถวๆนี้ ให้คะแนนกันดีกว่าว่าตัวนี้ให้กี่ดาวกัน 1 2 3
เรามีความ contrast กัน
อ่ะมาที่ตัวต่อไปค่ะ เรามีหน้าแล้วเราก็ต้องมีมงค่ะ Gino McCray นะคะ
เพราะคิ้ว
Auto Eyebrow and Eyeliner Pencil
มงของหน้าเรา
ตัวนี้เป็นยังไงบ้าง
เท่าที่เห็นเลยเนาะก็มันก็ยังอยู่
เออ อยู่อ่ะ เฮ้ย แอบถูนิดนึงไหมอะเผื่อมันจะหลุด
คือลองแบบว่าอารมณ์ประมาณว่าปาดเหงื่อนิดนึง
เออเออ
ก็มีเนยเจ้ก็มีนะ
หลุดไหม แต่ถ้าเอาผ้าซับๆก็ไม่ค่อยหลุดเท่าไหร่ ราคา 245 บาทนะคะ ที่ร้านซื้อที่ Beauty Buffet ให้คะแนนกันดีกว่า 1 2 3 เย้
เย้
ให้เท่ากันแล้ว ตัวต่อไปค่ะ เอาน้องอายไลเนอร์ที่เราคาดหวังอีกแล้วก่อน
อายไลเนอร์ก่อน อือฮึ
ตัวนี้คือ Eyeko Sport Waterproof นะคะ ที่ Sephora ขาย 640 บาท อันเนี้ยหลุดตั้งแต่ก่อนเหงื่อออกแล้ว
หืม
จริงๆ เคยคิดว่า เฮ้ย เป็นของที่ใช้ได้ดีขายใน Sephora แล้วราคาไม่แพงด้วยก็คือ 640 บาท ขายใน Sephora ก็โอเคนะแต่เอามาใช้เข้าจริง
ถือว่าไม่สูงมาก
ๆ แล้วเนี่ย คือถ้าเกิดเคลมแรงว่าสปอร์ตเนี่ย แล้วหลุดตั้งแต่ก่อนเล่นเนี่ย คืออะไร
คืออะไร
<laughs> งั้นให้คะแนนดีกว่าตัวนี้เสียใจจัง ให้คะแนนเท่านี้พอ มาค่ะ
อันนี้
ตัวสุดท้ายถูกและดีและดังมาหลายปีแล้ว นั่นก็คือ Maybelline The False Lash Volum’ Express Waterproof Mascara นะคะก็ตัวนี้นะคะราคา
อืม อือฮึ
299 บาท
ขนตาเรายังเด้งกันอยู่ค่ะ
อันนี้มันก็ไม่แข็งมากแต่ก็ยังเด้งอยู่แล้วก็เลอะน้อย
อือฮึน้อยมากนะสำหรับพีตัวช่วง
ของพี่อะเลอะใต้ตาบ้างนิดหน่อย
มีนิดนึงโอเค
ก็จริงๆ รวมๆชอบเลยเพียงแต่ว่าตอนปัดเนี่ยรู้สึกว่า โอ้ขอมันจะเคลือบได้ทุกเส้นเนาะ
มีความไม่ค่อยเขาเรียกนะไม่แอบติดขนตายากนิดนึง
นานนิดนึง ให้คะแนนดีกว่านะคะ ให้ไปกี่คะแนน 1 2 3 เอ๊
เย้เท่ากันด้วย
เราหักอะไรหักอะไร
หนูหักแค่มันเคลือบขนตายาก
เออ
เรียบร้อย
และนั่นแหละก็คือทุกตัวนะคะที่เราได้มา test เครื่องสำอางกันน้ำกันในวันนี้นะ
อือฮึ
จริงๆเราจะบอกว่าตอนแรกตอนที่แต่งหน้าเสร็จเนี่ยก็รู้สึกว่า เออเออ ก็ทั่วๆไปก็เหมือนแต่ง everyday look ใสๆ แต่พอออกกำลังกายแล้วมันบวกกับเหงื่อบวกกับความ
ใช่ เหงื่อ
flush ของแก้มอะไรเงี้ยมันดูแบบ
ความร้อนในร่างกาย
เฮ้ยหน้าตาฉันสดใส เฮ้ยจริงๆ เราชอบหน้าตอนที่ออกกำลังกายเสร็จใหม่ๆ
หนูว่าหน้ามันแบบดูเปล่งดูแบบ
ใช่ดีค่ะชักชวนให้สาวๆ ทุกคนนะคะ หาซื้อเครื่องสำอางกันน้ำแล้วก็มาออกกำลังกายกัน วันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณน้องพีชนะคะ Wonder Peach ที่มาช่วยแกะลองกับเรานะคะหลัง
ค่ะ ไปตามกันได้นะคะ Fit with Peach
ก็ลองไปดูนะคะ Fit with Peach ที่ Channel ของน้องนะคะที่
Hashtag Hashtag
Wonder Peach
ใช่ค่ะ
นะคะ ก็อย่าลืมกลับมาพบกับ UNPACK แกะลองได้นะคะ ทุกวันหวยออกค่ะ
หนึ่งละ1ถึง16ใช่ไหมคะ
ทำไมไม่ต้องถามทุกวันที่ 1 แล้วก็ 16 นะคะของ
ใช่ค่ะ
ทุกเดือนที่ช่อง YouTube jebanofficial นะคะ
คือเดี๋ยวนะเราดูก่อนแล้วไปลุ้นหวยหรือลุ้นหวยเสร็จแล้วมาดู
ลุ้นหวยก่อน อย่าลืมนะคะกลับมาพบเราได้ แล้วก็ Product ต่างๆนี้นะคะ ถ้าเกิดใครสนใจอยากรู้ว่าเพื่อนๆคิดเห็นเป็นยังไงกันบ้างก็อย่าลืมเข้าไปดูที่ user review ใน jeban.com นะคะสำหรับวันนี้เหนื่อยมากอยากกินน้ำอยากกินอะไรหลายๆอย่างอยากกินขนมอยากกินไอติมอยากกินบิงซูอยากกินเยอะมากเดี๋ยวไปกินก่อนนะคะเดี๋ยววันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนสวัสดีค่ะ
เสร็จแล้วก็ไปกินขนมต่อ สวัสดีค่ะ
You no longer feel good. Romanticize, romanticize, romanticize.